แล้วก็บุญเพียง ไอ้เด้อ แต่เขาอีกจ้า
รุ่นนี้บ่ใครเด้อแม่ใหญ่ รุ่นนี้ใครตัวบ่ตืมหลาน รุ่นนี้แขวบ่มี
รวมนี้เขาก็จอจี
ฮอกก็เกิด
แถวว่าได้เกิดเบิด
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังดีแฮะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เชิญฟังนะทุกทุกท่านสารพัน คนเมืองเจริญ เชิญฟังด้วยความเพลิดเพลิน ม่วนเหลือเกินจากจิตจากใจ สารพันประเพณีไทยถิ่นอีสานบ้านเฮานั้นมา จงช่วยพากันรักษา วัฒนธรรมประเพณี พวกดิฉันได้มาวันนี้แสนยินดีสุดแสนภูมิใจ ที่ได้เห็นพวกเราชาวไทย ร่วมจิตใจส่งเสริมรักษา เป็นปีทองของชาวประชา ปีราคาส่งเสริมจริงจัง การฟื้นฟู ประเพณีหลัง ด้วยความหวังให้อยู่คู่ไทย พระอาจารย์ ผู้วิจัยส่งเสริมให้ชาวเขาทุกคน พวกดิฉันก็เริ่มฝึกฝน รู้คิดค้นฟื้นฟูของเดิม สองห้าสามเจ็ดดังริริเดิมที่ส่งเสริมงานวัฒนธรรม ทุกหน่วยงานทั้งก็ชักนำ ได้จัดทำงานประเพณี ถิ่นอีสานของเฮาก็มี ประเพณีดีงามมากมาย มีของเดิมซุ้มค่าหลากหลาย สุดบรรยายเป็นตาอ่อนสอน เสียงพิณแคนเป็นตาอ่อนสอนอรชรมวนจิตมวนใจ วอนให้ท่านช่วยรักษาไว้ ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ ตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์ สิบนิ้วลูกวันทาน้อมบูชาคุณมารดอน ย้อนหลังเมื่อครั้งก่อนในอุทรตั้งเก้าเดือน พวกสมัครและภาคเพียรแน่นี้เหมือนจะขาดใจ เจ็บปวดจนร้องไห้กว่าจะได้แต่ละคน อดทนเรื่องกินยากแสนลำบากจำสู้ทน เมื่อครั้งลูกยังอ่อนถึงยังนอนแม่แกว่งไกว ลงเปลแล้วให้กล่อมแม่นี้ยอมเหนื่อยกว่าใคร คอยถนอมอยู่ไม่ไกลจะมีใครเหมือนแม่นาง บางทีลืมนิลา ลางสาธุเวลา พระคุณแม่มีเมตตา การุณาต่อทุกคน อบอุ่นด้วยความรักหมอนหนุนตักแม่หลายหน ให้พร้อมแม่ยอมทนลูกหลายคนแม่เลี้ยงมา สั่งสอนเรื่องภาษา ให้ลูกยามาก่อนใคร เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่แสนห่วงใย กว่าใครเลย รักคุณแม่มีมา สุดกันหามาอ้างเอ่ย มาเทียบแต่เปรียบเปยหาใครเลยเหมือนแม่นาง รักลูกอย่างจริงแท้ รักของแม่ยิ่งชีวา ลูกควรควรบูชาคุณมารดา ค่าน้ำนม พุทธองค์ทรงดำรัสท่านทรงตรัสไว้เหมาะสม มารดา ดุจดังพรหมอย่าทับถมคุณท่านเลย คุณมารดาดุจดังพรหมอย่าทับถมคุณท่านเลย ถึงวันกำหนดมาออกพรรษา ปรึกษากัน ประชุมเรื่องสำคัญเพื่อ สร้างสรรค์อันพึงมี เดือนปีได้ผ่านมาออกพรรษาทำทุกปี กฐินสามัคคีประเพณีแน่ดังเดิม เคยทำมาทุกปี มาปีนี้ก็ทรง เสริม ชาวบ้านจึงริเริ่มเพิ่มพลังสามัคคี มีพระจำพรรษา ในวัดวานายินดี สมควรน่าจะมีกฐินปีในบ้านเรา พวกเราอย่ามัวเมาเมื่อแก่เฒ่าให้รีบทำ หันหน้าเข้าวัดว่าภาวนาถูกเจ้าคำ ทำชั่ว จะเป็นกรรมจะตกต่ำอเวจี นรกไม่อยากมองสวรรค์ทองจารี สวรรค์นิพพานมีอานิสงส์มีมากมาย กุศลจงบันดาลให้พ้นทานผ่านสบาย ถ้าหากพวกเราตายไม่วุ่นวายมนุษย์คน ขอคืนสู่เบื้องบนให้พ้นทานนำทางเอ่ย พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลาสมควรแล้ว พระแก้วคุณพระไตรขอลาไกลสู่เคหา กราบลาคุณพระพุทธ บริสุทธิ์ไม่มีค่า กราบลาคุณพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ กราบลาคุณพระสงฆ์ ผู้ ดำรงพระวินัย อะไร ทั้ง เฒ่าแก่พ่อและแม่จงเจริญ สิบนิ้วขอวันลา ขอ อำลา ท่านอาจารย์ โปรดประทานพวกดิฉันสารพันได้มาร้อง ทำนองหากไม่ดี อย่าได้มีคำนินทา โชคดีจึงได้มารวมศรัทธา อันเดียวกัน พวกดิฉันขอลาลง จงเจริญทุกท่านเถิด
กราบไม่ประกาศลง
ยายนี่อาจารย์เพิ่นให้รางวัล
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับทางบ้านโพนเมืองเพิ่นเดินทางมาไกลเพิ่นเลยขอ ง่วง